ทำ YouTube <laughs>
บอกบ่ได้เด้อ
ฮะ
บอกบ่ได้
<laughs> ถ่ายวิดีโอได้แต่เป็นตากล้องเนาะ โอ้ยยังรักเลย แบบนี้ หลานหรือว่าน้อง หลานเหรอ โอ้ยาวเกิน วันนี้ยาวไม่เสียเลย
สีมาแล้ว
ลืมลืมมีมาตัด มีมีดไหม
แบ่งกันละแบ่งสักแบ่งกันก็ได้
ฮะ
ทำเรื่องมาอยู่แล้ว
แม่จะเอาจะเอากลับ
โอ้เอากลับ
จะ จะเอากลับไปทำสัญลักษณ์ไว้ ร้าน
เอา
มีอยู่ในรถเดี๋ยว เอาวันนั้น ผ่านมายังเห็นตั้งหลายเหลืออยู่ตั้งหลายมัด
ขายมานี่
ฮะ
ไปขายตั้งมือนี่ ขายเสาร์อาทิตย์
อ่าขายเสาร์อาทิตย์ก็หนูไปใช่ไหม
ค่ะ
ไปขายที่ไหนยังไง
นี่ขายนี่แหละตามบ้าน
ผมว่าโอ้นั่นมันก็มองมาเห็น อยู่ประมาณห้ามัดเลยมองเข้ามา
อันแตง แตงโม แตงโมอยู่หันเพิ่นเบิดเลยบ่ได้ไปขาย เสียไปฝากคนขายมาหันบ่ได้ไปรับเขา ค่ะ โควิดหลายในบ้านติดเป็นสิบเหรอ
บ้านไหน
บ้านนี้แหละ
ติดจากไหน
คนอยู่บ้านนี่แหละไม่รู้ไปติดมาจากไหน
เอาเหรอ
สิบกว่าแล้ว ใช่ไทม์ไลน์ไม่เจอ
ตาตาเหี้ยยัง ตากล้องไม่เปลี่ยนมุมถ่ายบ้างเลยตากล้อง <laughs> น้องเหรอหรือว่าหลาน
ร้าน ลูกที่ลูกข้างบ้าน พูดไม่ได้ไม่ได้ยิน
ไม่ได้ยินเหรอ
ไม่ได้ยินพูดก็ไม่ได้
อยู่ อายุเท่าไหร่ละ
ปห้า
รุ่นเดียวกับลูก รุ่นเดียวกันเลย กินข้าวยังกินข้าวเย็นยัง กินข้าวเย็นยัง เมื่อยไหม <laughs> ไม่เป็นตะกล้อง อันนี้มัน เป็นหนอนเลยตัดครึ่ง
จ้ะ
ส่วนปลายมันเป็นหนอนตัดเล็มๆมา
เป็นน้อยกำลังไง
มัน โอ้หนอนลงเยอะเลย ตัดทิ้งตัดอะไรตั้งเยอะ แต่ว่าเอาส่วนที่มันคั้นได้ก็
อาทิตย์เมื่อกี้ก็ฝนตกไม่ได้ขาย
หักเลยมั้ง
จ้ะหาไม่ได้
อืม <laughs> ยากเลย มันแดดสอง พี่ก็ มีคนที่บ้านเขาขอบคุณครับ มีคนที่บ้าน เขาขาย
อืม
ขายไอ้น้ำเต้าหู้ขายปลาท่องโก
จ้ะ
เช้าเย็นอะไรอย่างเงี้ย แล้วก็ ขายขนมขายอะไรแล้วก็เลยเขารับไปขาย
อ๋อ
ก็ขายในตลาดที่พี่ขายนั่นแหละแต่ว่าพี่ไม่ได้ไปขายพี่ส่งให้เขาอย่างเดียว ส่งเป็นโหล
โลเท่าไหร่
โหลละร้อย
อ๋อ
ที่ก็แถมสิบสามขวดอะไรอย่างเงี้ย ทำไปเราไม่ได้ต้องไปนั่งไงเราก็ทำทำนี่ไป <laughs> เราไม่ต้องไปนั่ง
แค่นี้ก็ดี
บางทีวันละสองโหลสามโหลเออ ที่คนคนทางนอกก็เอาด้วย ก็ดีไป โอเค วันนั้นไปส่งไอ ไปส่งไอ ไม่ต้องทอนถึง ส่งยูนอาสามารถ แป๊บหนึ่งนะครับ แล้วตอนนี้เขาไปกักตัวอยู่ไหนคนที่ติดโควิดไปไปรักษาอยู่ไหน
ไปโรงพยาบาล
แล้วญาติ ญาติญาติที่อยู่บ้านเดียวเขาตอนนี้เขากักตัวที่ไหนกัน
ที่ไหน
ญาติหมายถึงว่าญาติที่ ญาติเขาอะ ที่อยู่บ้านเดียวเขาตอนนี้อยู่ไหนญาติอะ
กักตัวอยู่บ้าน
อยู่ในบ้านห้ามไปไหน เดี๋ยวต้องล้างมือแป๊บหนึ่งนะครับ นี่ครับมาส่งอ้อยสองร้อยโลนะครับ สองร้อยกิโลกรัม วันนี้ บ้านโปโลครับหมู่บ้านนี้ก็ตอนนี้ติดโควิด สี่คน สี่คนแล้ว บ้านเปรี้ยวก็ที่ผมมาส่งนี่นะก็ปลูกปลูกอ้อยคั้นน้ำเหมือนกันนะแต่ว่าอ้อยหมด อ้อยไม่พอคั้นนะครับเพราะว่า ไม่ได้ปลูกแบบว่าให้มีตลอด ตลอดช่วงนะครับก็เลย ต้องซื้ออ้อยผมมาอันเนี้ยเนี่ยสวนอ้อย มีทั้งข้างบ้านและหลังบ้านนะ ตอนนี้ เนี่ยเห็นไหมสวนอ้อยด้านข้าง เนี่ยนะครับ นี่เห็นไหมสวนอ้อยด้านข้างเห็นนะสวนอ้อยสุพรรณบุรีห้าสิบนะครับเนี่ย พ่อพ่อน้องเปรี้ยวก็ตัดหญ้าให้ หน้าบ้านก็มีนี่หน้าบ้านก็มี หลังบ้านก็มีเดี๋ยววันหลังเดี๋ยวจะมาถ่ายให้ดู เดี๋ยวถ้ามาส่งรอบหน้าเดี๋ยวจะมาถ่ายดูนะครับ ห่างจากบ้านผมก็ ไปกลับก็น่าจะ โอ้ ห้าสิบโลได้อะ ห้าสิบโลได้ ผมว่ามีหกสิบ มีหกสิบโล น่าจะหกสิบโลได้ ชื่อหมู่บ้านนะครับหมู่บ้านโปโลตำบล ตำบลอะไรตำบลเชียงใหม่ไหม น่าจะตำบลเชียงใหม่ ตำบลเชียงใหม่ อยู่ในเขตของอำเภอโพชัย นะน่าจะใช่นะอำเภอโพชัยจังหวัดร้อยเอ็ดนะครับ อำเภอเดียวกัน หมู่บ้านนี้ติดโควิดสี่คน <sighs> ตอนนี้ไปรักษาตัวที่โรงพยาบาลแล้วส่วน ญาติพี่น้อง ส่วนญาติพี่น้องของ ผู้ป่วยโควิดในหมู่บ้านนี้ก็ตอนนี้กักตัวอยู่ที่อยู่ในบ้านของตัวเองนะครับ ที่น้องที่เพียวลอยฟังเมื่อกี้ นี่ครับทำงานมันก็จะมีการเสี่ยงตลอด แต่ต้องวางกล้องก่อนวางโทรศัพท์เดี๋ยว ฉีดแอลกอฮอล์ ล้างมือล้างนี่ก่อน เอากลับไปก็ต้องไปเจอลูกเจอเมียอีก นี่ครับทำงาน ออกนอกบ้าน ก็ เสี่ยงแบบนี้ ครับ โอเคประมาณนี้ก่อนแล้วกันนะครับเพื่อนๆเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับถ่ายบรรยากาศดู ก่อนหน้านี้ฝนตกนะ โพชัยฝนตกแรงอยู่แต่ว่าหยุดไปแล้ว โอเคครับสวัสดีครับ